สวัสดีครับผมเป็นพี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับมาพอกับดอลลาร์มื้อนี้วันที่สองตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะพี่น้องเนาะนะครับผมเมื่อวานนี้นะครับผลสลากกินแบ่งรัฐบาลหก หก ห้าบนนะครับผมแล้วก็ห้าเก้าล่าง เอฟ ซี หลายท่านก็อาจจะโชคดีนะครับผู้ใดโชคดีแสดงความดีใจนำเด้อพี่น้องนะครับผู้ใดบ่ถือวันนี้เฮาก็มาตามกันต่อมาลุ้นกันใหม่นะครับผมก็มีหลายสำนักที่ดอลลาร์ได้นำเสนอไปมีทั้งเขามีทั้งหลุดพี่น้องนะครับผมสำนักใดเขาสำนักใดหลุดนะครับเขาก็จะตามมาให้พี่ให้น้องท่านผู้ชมเบิ่งเป็นแนวทางกันคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมรอติดตามรับชมกันนะครับ เอฟ ซี ท่านไหนที่สนใจแนวทางลาวฮานอยนะครับสแกน คิว อาร์ Code เข้ากลุ่มได้ฟรีบ่มีค่าใส่จ่ายนะครับผมจะมีลาวกับฮานอยแชร์ลงในกลุ่มให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกันนะครับลาวก็จะมีจันทร์พุธศุกร์นะครับส่วนฮานอยก็จะมีทุกวันนะครับผู้ใดสนใจสแกน คิว อาร์ Code เข้ากลุ่มได้เลยนะครับผมคลิปนี้ดอลลาร์มีตัวเลขแนวทางต่องวดนะครับของพระครูบาวัดป่ามานำเสนอให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้ชมกันนะครับงวดที่ผ่านมานะครับของพระครูบาวัดป่าหลุดไปเนาะพี่น้องเนาะนะครับเพราะว่าพระครูบาจับคู่ให้เฉพาะแปดห้านะครับบ่ได้จับหกห้าพี่น้องนะครับอันนี้ต้องงวดที่พระครูบาให้มากก็คือหนึ่งห้านะครับผมล่าสุดที่ดอลลาร์ได้นำเสนอไปกับแปดห้ากับหกแปดห้านะครับงวดนี้เขาก็มาตามกันต่อพี่น้องเพราะว่าพระครูบาฝันแล้วนะครับฝันแบบต่องวดเลยก็ได้บอกกับทีมงานมาแล้วนะครับเดี๋ยวดอลลาร์จะขึ้นหน้าจอให้เบิ่งไปนำกันตัวเลขที่ทางทีมงานได้กรุณานำส่งมาให้นะพี่น้องเนาะนะครับผมขึ้นหน้าจอมาเลย นี่ครับบ่หลายคู่บ่หลายชุดนะครับเพราะว่าตัวเลขแนวทางของพระครูบาเป็นเลขนิมิตเลขฝันนะครับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเดี๋ยวดอลลาร์เขียนให้เบิ่งไปนำกันนะพี่น้องนะนะครับผม พระครูบาวัดป่า คันผู้ใดอยากรู้รายละเอียดนะครับว่าพระครูบาฝันว่าจังใด เป็นจังใดตัวเลขชุดนี้ออกมานะพี่น้องเนาะสามารถเข้าไปติดตามรับชมทางทีมงานที่ไปถ่ายทำทุกๆท่านได้นะครับเพราะว่าดอลลาร์ได้เพียงตัวเลขแนวทางเท่านั้นมาบอกมาเล่ามาบอกให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกันนะครับผมอาจจะบ่มีรายละเอียดหลายนะครับผม พระครูบาให้มา งวดวันที่สิบหก ตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้องนะครับ ชุดสามตัว แปด หก สี่ แล้วก็สองตัวศูนย์สามพี่น้อง นะครับ ซ้ำนี่นะครับบ่หลายคู่บ่หลายชุดนะครับผมคันมักคันชอบตรงใจโดนใจก็จังเอาไปพิจารณาเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับคันบ่มักบ่ชอบเฮากับเบิ่งไว้พี่น้องนะครับดูไว้ไม่เสียหายนะครับผม ครับ พระครูบาวัดป่า งวดวันที่สิบหกตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้องนะครับ บ่ได้บอกบนบ่ได้บอกล่างพี่น้องนะครับมีแค่ชุดสามตัวแปดหกสี่กับศูนย์สามชุดสองตัวเท่านั้นนะครับแคปหน้าจอไว้เลยพิจารณาเป็นอีกหนึ่งแนวทางก็แล้วกันขอบพระคุณทางทีมงานที่ส่งนำตัวเลขแนวทางให้กับดอลลาร์ ชาแนลเอามาฝาก เอฟ ซี พี่น้องนะครับผมกราบสาธุพระครูบาวัดป่าที่แบ่งปันตัวเลขแนวทางดีๆเด็ดๆให้กับ เอฟ ซี ให้กับญาติโยมนะครับผมขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังทางช่องดอลลาร์ ชาแนลนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆปังๆกันคู่ผู้สุขคนถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนำที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆแนวทางดีๆเด็ดๆจากทางช่องนะครับผมอ่ะเดี๋ยวให้เบิ่งงวดที่ผ่านมานะพี่น้อง อันนี้เป็นงวดที่ผ่านมานะครับ งวดก้อนนี้นะครับงวดวันที่สิบหกกันยาของพระครูบาตรงๆนะครับสามเจ็ดนะครับงวดวันที่หนึ่งตุลานี่ครับผมพระครูบาให้ บริตัดหกหาให้นะพี่น้องนะนะครับหลุดไปงวดนี้พระครูบาให้มาแปดหกสี่กับศูนย์สามนะครับผมอย่าลืมรอติดตามรับชมคลิปหน้านะครับว่าดอลลาร์สิมีตัวเลขแนวทางจากสำนักใดมานำเสนอให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมกันอีกนะครับคลิปนี้เป็นของพระครูบาวัดป่า งวดวันที่สิบหกตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดแคปหน้าจอเลยแล้วพบแล้วพอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ